ไปครับ
เรื่อง พี่หอมจ้ะ
เรื่องพี่ต้นหอม
พี่ต้นหอม
พี่ต้นหอมทำไม
เขาเลิกแฟนไง
อ๋อในรายการใช่ครับที่ไปออกรายการกับพี่คิมก็ ตุ้มว่าตุ้มเสียน้ำตากับความรักครั้งนี้ของเขาไปเยอะมากแล้วว่ามันไม่รู้จะแบบพูดอะไรแล้วก็คือสุดท้ายแล้วเขาก็คือเลิกกันครับ
เสียดายไหมครับดูเหมือนเขา
เสียดายมากครับเพราะว่าคนนี้ตุ้มแบบ
จะตั้งใจครั้งนี้มาก
ตุ้มใช้คำว่าตูมไปงมเข็มในมหาสมุทรมาให้คือคนนี้ตุ้มแบบฝากฝังฝากผีฝากไข้ว่ายังไงมันไปรอดแน่นอนเพราะว่าดูทุกอย่างมันแมทช์ไปหมดเลยอะครับ
ไปหามา
คือเรา
แต่ว่า
เชียร์มาตลอดตั้งแต่แรก
โหยตุ้มทำให้เขากว่าจะทำให้เขาเดทกันได้นี่ตุ้มแบบใช้พลังงานไปเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยคือมันเริ่มจากเราอยากได้เขาเองก่อนเนาะ เริ่มจากเราได้เขาเองเพราะว่าเขาโปรไฟล์ดีหล่อเป็นนักธุรกิจแล้วก็แบบคือดูดีไปหมดทุกอย่าง
ไปเจอที่ไหนไปเจอที่
มาตูมไปเจอที่ร้านไอนุบาทองหล่อครับผมก็เจอครั้งแรกก็คือเขาเป็นเพื่อนของพี่พอเจ้าของร้านแล้วเขาก็แนะนำมาตู้บอกผู้ชายคนนี้ดีมากน่ากินไม่พอมีมารยาทแล้วแบบมันดีไปหมดอ่ะแต่เขาไม่ได้ชูดเราอะไรอย่างเงี้ยตุ้มกับพี่หอมก็ไม่ได้ต่างขนาดนั้นนะต่างปะ แต่พอเราแนะนำให้พี่หอมเขากลับชอบพี่หอมเลยนะครับก็เลยแบบเสียดายครับ
อย่างตอนที่เขาจะตอนเลิกกันเราได้มีการแบบช่วยเคลียร์ช่วยอะไรยังไงไหม
ประสาน
เป็นกาวใจอะไรเงี้ยไหม
ไม่กล้าเข้าไปยุ่งมากกว่าตูมไม่วันที่เขาตัดสินใจที่จะแบบว่าแบบถอยกันถอยลดสถานะกันอย่างเงี้ยตูมก็ได้มีโอกาสแค่แบบไปกินข้าวเลี้ยงส่งเขาแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้อยู่คนเดียวจนพี่หอมบอกว่ามึงของกู
อ่า
มึงร้องทำไมเป็นคนอินกับความรักของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนรักเพื่อนเราอยากให้เพื่อนเราได้เจอคนดีๆอ่ะเหมือนเราสองคนเป็นเพื่อนกันแล้วมึงผู้ชายคนนี้ดีมึงเอาสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอมันไม่ได้กันก็เสียใจ
อย่างเขาแล้วคะเขายังไงบ้างอะ
เขาเป็นผู้ใหญ่อะครับแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความคิดเป็นแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยก็คือเขาก็จะแบบคุยกันรู้เรื่องคุยกันแบบผู้ใหญ่คือไม่ได้จบกันแบบไม่สวยนี่น่าจะเป็น
เคสแรกๆ
คนแรกเลยมั้งที่จบกันแบบด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาจริงๆอย่างก่อนหน้านี้พี่ตุ่มรู้มาตลอดไหมครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นที่มันแบบ
ระหองระแหงอะไรอย่างเงี้ย
ที่มันไม่น่าจะไปด้วยกันได้เลย
คือจริงๆอ่ะตูมแค่ได้ยินมาคือตูมรู้แค่ว่าไลฟ์สไตล์ของพี่หอมอ่ะเนื่องด้วยจากว่าพอนางแบบมีน้องเข้ามาอันนี้ตูมไม่ได้ว่าเกี่ยวกับน้องแต่ตูมหมายความว่าด้วยจากว่าถิ่นฐานทุกอย่างพี่หอมเขาสร้างรกรากไว้ที่นี่แล้วแต่ว่าเหมือนตัวฝั่งผู้ชายเขาก็อยากที่จะแบบเอาพี่หอมไปตรงฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเราเข้าใจอยู่แล้วแหละว่ามัน
ปัญหามีแค่เรื่องนี้เลย
รายละเอียด detail ตูมไม่ทราบเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เขาคุยกันสองคนนะครับตูมไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นเรามีหน้าที่จัดแจงเป็นสะพานบุญเนาะให้เขาเป็นนี้กันสุดท้ายแล้วเขาจะไปต่อไม่ต่อเฮ้ยเหมือนเป็นกูรูรายการ เขาจะไปต่อไม่ต่ออันนี้มันเป็นเรื่องของแบบพรหมลิขิตของเขาเลยครับ
แล้วเราเป็นกาวให้เขาไหมครับ
เขาคุยกันได้นานหรือยังอะคะ
เป็นกาวไม่ได้สิพยายามจริงๆพยายามจะแบบทำให้เขาแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าคนเรามันใช่ก็คือใช่ถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ซึ่งตอนนี้เขากลับไปแล้ว
อืม
อันนี้ตูมไม่ทราบเลยแต่ว่าคือเหมือนแบบตูมก็ไม่กล้าถามพี่หอมเรื่องนี้เพราะเวลาคุยเรื่องนี้ที่ไรตูมจะร้องไห้ ตูมก็เลยไม่กล้าพูดครับ
อย่างเขากับพี่หอมคุยกันนานหรือยังคะ
แล้วยังไป
อะไรนะครับ
คุยกันนานขนาดไหนคะ
คุยกันนานหรือยัง
โอ้ยเป็นปีครับ
เป็นปี
เป็นปีครับเป็นปีครับ
ซึ่งเขาอยู่ที่นี่เหรอคะตอนนี้
เขาอยู่ที่นี่เขาติดโควิดพอดีครับก็เหมือนตามที่พี่หอมได้พูดในรายการไปเลยทุกอย่างครับ
ตามมุมมองของเราเราคิดว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาไหมพี่
ไหม
ตอบไม่ได้เลยแต่รู้แค่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ดี
อืม
พี่หอมก็อายุไม่ได้น้อยนะอันนี้ในความคิดตูมถ้าเกิดแบบมีใครสักคนหนึ่งอยู่ดูแลเขา perfect ไปหมดทุกอย่างงานก็ดีลูกก็น่ารักครอบครัวก็อบอุ่นเพื่อนก็น่ารักอะไรเงี้ยถ้ามันมีผู้ชายดีสักคนหนึ่งมันก็น่าจะเป็นผู้หญิงที่ perfect อะไรเงี้ย
แสดงว่าเมื่อกี้ที่พี่ตูมบอกว่ามันคุยกันถึงว่าเขาอยากเอาพี่หอมไปอยู่นู่นด้วยก็คิดว่า
หรือว่าวางอนาคตไว้แล้ว
อาจจะมีการแต่งงานแล้วใช่ไหมจุดนั้นอะ
คือ แหม ผู้หญิงทุกคนนะเวลาคุยกับผู้ชายมันก็ต้องมีความเห็นตัวเองใส่ชุดเจ้าสาวตูมว่าอันนี้คือตูมไม่ได้คุยกับพี่หอมแต่ตูมเข้าใจว่าเขาน่าจะเป็น feel นี้แล้วแต่ว่าเขาก็เป็นผู้ใหญ่อะเขามองว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องแยกชีวิตความฝันกับความจริง
อืม
ออกจากกัน
ก็หาใหม่
หาให้ใหม่หาให้
หา
หาให้ใหม่
ใหม่
หาให้ใหม่
เอาเป็นว่าใครที่ดูอยู่แล้วสนใจผู้หญิงที่ชื่อศกุนตลาติดต่อตูมมาได้เหมือนเดิม <laughs> เป็นนายหน้าครับผม
อืม
พี่ตูมค่ะขอถามในเรื่องนึงค่ะพอดีเหมือนล่าสุดมีข่าวอักษรย่อเราก็เลยถูกโยงว่าแบบเหมือนไปแย่งแฟนเน็ตไอดอลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ไม่จริงครับ
แสดงว่าพี่ตูมพอทราบข่าว
เราเห็นข่าว
เห็นข่าวนี้แล้วเนาะ
เออพอจะทราบข่าวไหม
ครับจากเพจเจ๊มอยครับ ได้แชร์อยู่ครับก็ตลกดีก็คอมเมนต์ได้แชร์เลยก็อ่านคอมเมนต์อยู่ก็คือ
เออเออเออ
95% ไปทางมะตูมหมดเลยอะไรอย่างนี้
อ่านเองนะคิดว่าเป็นตัวเองได้ไหมคะ
แล้วพอเราอ่านเดี๋ยวมันมีส่วนคล้ายเรามะ
หนูสวยขนาดไปแย่งใครได้หรอ มันไม่ได้ขนาดนั้นคนเรามันแย่งกันไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมีเหตุการณ์ไหนที่แบบ
ครับใคร
ไป
ทำให้
ครับใคร
พอครับคล้ายคลาในเรื่อง
อีกฝ่ายเขาคิดไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไปเฉียดหรือเปล่าหรือว่าเราไป
ไม่รู้นะร้านส้มตำตูก็ไปมาหลายที่ <laughs> ตูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่น่าใช่ตูมอะครับถ้าเกิดเป็นตูมจริงๆหรือถ้าเกิดตูมไปบังเอิญแย่งใครจริงๆเขาน่าจะออกมาด่าหรือแฉเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่าที่จะโพสต์ลอยๆมากกว่า
แต่เรายืนยันว่าเราไม่ได้ไปแย่งคนมีเจ้าของอะไรแล้ว
ไม่ถ้าเกิดเราคุยกับใครแล้วรู้สึกว่าคนนี้มีเจ้าของแล้วเราไม่เลยไม่กล้า
แต่เราได้ไปงานวันเกิดใครจนแบบไปเขาไปโยงเอง
อะไรนะ
ช่วงนั้นเราได้ไปงานวันเกิดใคร
ช่องไหนเนี่ย
มะตูมรู้เลย
ครับไปตูมไปงานวันเกิดเพื่อนหลายคนครับผมครับผมมาเลยมาลุย
แล้วในงานวันเกิดมันมีอะไรไหมล่ะเหตุการณ์ทำนองนั้นอะไรอย่างนี้
ในงานวันเกิดมันก็คือมีการเป่าเค้กปกติแต่จริงๆช่วงหลังๆเราไปงานวันเกิดเพื่อนเยอะเราก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงงานวันเกิดไหนเนาะ
พี่ตุ่มท้าเลยไหมว่าถ้าเขามีหลักฐานอะไรเงี้ยให้เอามาเลย
ท้าทายทำไมเหมือนเด็กอนุบาลไม่ต้องท้าทายคือเราไม่ได้มีการที่จะไปแย่งแฟนใครอยู่แล้วเพราะว่า เราจะไปแย่งใครอ่ะเราไม่รู้จะไปแย่งใครอ่ะ
เราไม่รู้หรือเปล่าว่าคนที่เราคุยเขามีแฟน
เขามี
หรออันนี้ก็อ้าวจะให้ตอบตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เราคุยมันมีแฟนหรือเปล่าเพราะเราก็คุยเยอะ
อ่ะไม่งั้นโทรไปถามเขาเลยว่าเขามีแฟนยัง
โทรไปถามใครคุณแม่จะเอาใคร หนูไม่รู้แต่ว่าจริงๆแล้วส่วนตัวตูมคิดว่าถ้าเกิดเรามีเจตนาไปแย่งใครจริงๆอ่ะให้บอกเรานะหรือว่าถ้าเกิดคนที่เราคุยอยู่เขาแบบว่ามีคนมาให้แจ้งเราได้เลยนะเรายินดีถอยอยู่แล้วเพราะเราไม่อยากทำลายความสัมพันธ์ของใครอยู่แล้วครับ
หรือเพราะด้วยความที่เรามนุษยสัมพันธ์ดีคุยทุกๆคน
ใช่ ตูมสนิทไงตูมสนิทไปทั่วเลยตูมสนิทตูมผัวทิพย์ไง <laughs> แต่ตูเข้าใจแหละมันเป็นข่าวบันเทิงนะครับก็เสพให้มันบันเทิงตูไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วครับเพราะว่า
จริงๆเวลาจะคุยกับใครต้องแอบเช็คเขาไหมคะว่าแบบเอ้ยเขามีเจ้าของไหมหรืออะไร
เราไม่เช็คว่าเขามีเจ้าของไหมเราเช็คของเขาก่อน ว่าเขาโอเคไปกับเรารอดไหมแต่ส่วนเรื่องมีเจ้าของไม่มีเจ้าของเดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนจะเช็คให้เราเองครับ
เคลียร์ทีหลัง ก็อย่างอันนี้ไง
อยาก
เนี่ยก็กำลังเช็คให้อยู่
เขา confirm แล้วหรอว่าเขามีหนูไม่รู้
เออ
พี่หมายถึงใครก่อน
อะไรลอย
หนูไม่รู้เลยลอยมาเอาซีไปกันไม่ถูกแล้วเป็นไงล่ะไม่คิดว่าจะมาแบบนี้ใช่ไหม
ลอย เลิกลักแล้ว
เป็นไงต่อ
แต่คือวันนี้โสด
ยืนยัน
อะไรนะครับ
โสดไหม
โสด
ตอนนี้ยังไงสถานะ
โสดเนาะ
เอาให้
เรา
มีคนคุย
เต็มปากดูพูดเหมือนไม่เต็มปาก
อะไรนะ
พูดเหมือนไม่เต็มปาก
คำว่าอะไรนะในจี
ปากสั่นแล้วปากสั่น
สื่อร้อน
เขาแค่คนคุย
คุยกี่คนอะนับนิ้วสิ
พี่ยืมนิ้วได้ไหมฮะ ไม่คือตอนเนี้ยหุ่นไม่อยากตอบแบบดาราเลยอะมันตลกตัวเองมากเลยตัวเองเหมือนเป็นนางเอกสวยคือมันทำงานอะพี่ มันมีเวลาว่างจริงๆอะทุกวันนี้ก็คือ 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนการที่เราจะไปพัฒนาความสัมพันธ์กับใครมันต้องใช้เวลามากกว่านั้นนะ
เวลาดีเลย เวลา
มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตูมยังอยู่ในช่วงดูคุยไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนในกลุ่มไปก่อนดีกว่าค่ะ
แล้วนักแสดงช่อง 7ที่ก่อนหน้านี้ยังอยู่ไหมคะ
เออใช่
นักแสดงช่อง 7เป็นพี่น้องกันหมดเลยครับไม่มีครับอันนี้ confirm นะครับ
พัฒนาไม่ได้แล้ว
มันไปไม่รอด
ผัวทิพย์ไม่มี
คนที่ไม่มีอยู่จริง
ผัวทิพย์ไม่มีอยู่จริงพัฒนาไม่ใช่เกี่ยวกับพัฒนาคือตูมเป็นคน friendly แล้วตูมเป็นคนพูดกับใครคือตูมพูดตรงว่าเฮ้ยจีบได้ปะเนี่ยจีบได้จีบนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็คือเป็นพี่น้องกันทำไมเราต้องไปแบบมีเป็นศัตรูกับเขาครับ
อันนั้นตัดปัดตกไป
ตัดตกไปเลยครับแล้วตอนนี้ก็คือยังเป็นสถานะแบบหวงเหวงอยู่ครับ ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
สถานะวงเวง
หวงเหวง
ถ้าลอยอย่างนี้เหรอสถานะวงเวงเหรอ
ไปต่อไม่ถูกตูมต้องนี้นะตรงนี้นะครับ1 2 3
ใช่ยังไง
ทีนะ1 2 3
สูงขึ้นมาเนี่ย
เออ
พี่ตี
หรือเป็นเพราะไม่